สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังอุ้มบุญมณีผ้าน้องอุ้มบุญออกมากินหญ้าข้างนอกค่ะ อยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละค่ะ มันนี่ก็ ไปทางใดบ่ได้ค่ะ กักตัว ให้อยู่บ้าน เอา หากิน หากินเบิ่ง หญ้า ธรรมชาติ พ่ออูได้ตัดออกแน่ละค่ะ ก็เลยเป็นๆแน่ เข้าป่าไปแล้วพุ่น เอ้ย ฮันแมนบ่ล่ะสิกินบ่ละหญ้านั่น เออ เอ้ย มุนหมดแท้ละนี่ บ่ยั่งดอก สิกินหญ้าให้จังไดน้อนั่น กินหญ้าให้สิเล่น โอ้ยน้อมึง เอา เฮ้ยได้มองเล่นดีแล้วค่ะ มุนแท้ละคาดว่า <laughs> เอ้ย เอ้ยอาการ เอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ยมุนเหมิดบ่ได้กินค่ะ เป็นจังไดจังเป็นจังสันนั่นหั่นนั่น เฮ้ย เอ้ย เอ้ยบ่มีผู้ใดกล้าเข้าเด้อขาหลังนี่ ทั้งอยากกินทั้งอยากเล่น เป็นบวบค่ะ บวบบ่ได้เฮ็ดข้างให้ แต่ก็มีหน่วยอยู่ หางบ่ดกปานใดค่ะ เอา พักเอาแห้งก่อน นั่น เอา มุ่นหมดแท้แหละ บ่ได้กินดอก ถ้าผูกใส่ก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะ เป็นอาการจั่งซี้ล่ะค่ะน้องๆ พุ้น บ่ได้กิน มีแต่เล่นก่อน พุ้น พุ้น เอ้า เว้ย พุ้น ต้นกล้วย <laughs> ขาหลัง ทั้งอยากเล่น ทั้งอยากกิน เอ้า เอ้า โอ้ย บักบวบลอยแล้ว นั่น นั่น ไปแล้วพุ้น ป่าพุ้นก็แตกอีกแท้ละนี่ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ เป็นเสื้อฟรีไซส์คุณแม่เอฟซีเฮ็ดมาให้ พอได้เป็นค่าอาหารให้น้อง อันนี้ก็เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ค่ะ ผ้าถุงด้ายมัดหมี่ มีหลายลายค่ะ เป็นผ้าสโลงก็มีนะคะ เป็นผ้าสโลง ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะ ทางเบอร์พ่ออู๊ด 0810058792 ขอบคุณค่ะ <laughs> หุ่น หุ่น นั่น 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 มึง มึง <laughs> เอ้ย โมโหหยังน้อ หัน โอ้ย น้อ แตกหมดละป่านี่ บ่ยั่งแท้ เอา หลุดหายไปแล้ว หายแล้ว โอ้ย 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 นั่น พ่ออู๊ดหายแล้วเด้อ นั่น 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 โอ้ยเนาะ จั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าบ่ตัดให้กินสิเป็นอาการจั่งซี้ล่ะ มุ่นหมด พุ่น พุ่น เอ้ย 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 <laughs> หางสีมาเลยค่ะ เอ้ย พุ่น อยู่คนเดียวก็ม่วนได้ พุ่น ม่วนหมดแล้ว พ่ออู๊ดสิตีเด้อ เฮ้ย เฮ้ย หัน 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 พ่ออู๊ดให้แล้ว เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ได้ ได้ ได้
เอิง เบิ่งอาการ เออ เก็บกิน เก็บกิน เขาสิด่า พุ้น
ปลาแตกพุ้นเหรอ ผู้ใดเล่นวะ
ถ้าตัดให้กินก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ แต่ถ้าผูกใส่เลยจะเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะค่ะ ช้างน้อยเพิ่นมักเพิ่นสิบ่กินดอก เพิ่นสิเล่นมุ่นหมด ถ้าตัดให้กินนี่แปนดีพุ้น เอ้ย ม่วนแฮงน่ะเด้อ ทั้งกินทั้งเล่น หลุดไปนี่ นี่บอกว่าลาบหมดละค่ะ ป่านี่ บ่ยั่งดอก เพิ่น
ลักจิหลุด เก็บบักบวบมาให้แม่ ขั่วกบบ่
มุ่นหมดแล้วล่ะ ต้นบักบวบ
บักบวบหน่วยหนึ่ง
ใส่ <laughs> ผลงานอุ้มบุญ <laughs> สิเก็บบักบวบ <laughs> สิมาหยัง ฮะ หัน เอ้ย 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 เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เอาต้นกล้วยนี่บ่ยั่งดอก ต้นกล้วยนี่ เอามาได้บ่นั่น <laughs> บ่กิน เล่นซื่อๆ เฮ้ย ม่วน ม่วนแล้ว เข้าป่าคนเดียวเลยมื้อนี้ ป่าแตกป่าแตนหมด เอิ้น ขาหลังเพิ่น เอา เฮ้ย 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 <laughs> ม่วนแฮง ม่วนแฮง โอ้ย นอ ปูน ปูน <laughs> เอ้ย เฮ็ดอีหยังจั่งซั้นฮะ เบิ่ง เบิ่งค่ะ พู้น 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 เอา <laughs> ขาหลังขาหลังขาหลัง เอาเอ้ยเอ้ยคือแข้งขนาด <laughs> โอ้ยเนาะ หุ่นหุ่น มุนเมิด เพื่ออะไรสิรับผิดชอบเช่นนี้เอา โอ้ยเนาะ ไปแล้วหุ่นเอา
ดาวมาเด่นหมดเลย
มุนหมด
แตกหมดเลย พอเลยน้อย พอแล้วพอแล้ว
อ่านได้ยินเสียงพ่ออูดด่า ยินพ่ออูดหายแล้ว
ฮะ เพื่อที่ปลูก ฮะ เบิ่ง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 เป็นจังซั่น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีคนกันนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ฮะ แตกหมดเลย
นั่นเห็นบ่พ่ออูดหายแล้ว
ฮะ เป็นจังซี่เบิ่งเบิ่ง กินดีๆตัวไปเฮ็ดหยังกันแตกหมดเลย ว่าจะกินหลายๆเที่ยตัว ไปไปไปหากิน แน่แน่แน่ ปุ๋ย มันเด่น
<laughs>
เออนั่นกินยานั่น
เห็นหยาแบบใด นั่นนั่นจะไปมั่งข้างบวบแล้วนั่นนั่นหลายหน่วยอยู่ในนั้น
เอาไปกินเขาว่า
เดี๋ยวสิขวดใส่กบมือแรงเนี่ย โอ้ย
อย่าดึงแม่ ผมมีตัดต้นกล้วยก่อน บ่ได้บ่ได้ลูกสาวเล่นหมดเลย แตกหมดเลย
ก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรนั่นนั่นนั่น
อย่าดึง นั่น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 
ที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ แต่ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแค่หนึ่งไหลคือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ